สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเซลนะนะครับ วันนี้จะพาพบรถเก๋งแรงๆคันนี้นะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้างแต่งอะไรมาให้แล้วบ้างนะครับ ซื้อไปแล้วโคตรคุ้มเลยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับว่า Honda Jazz มีอะไรบ้างเจอกันครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ กับเซลนะนะครับ วันนี้นะครับ ผมพามาดูรถ เก๋งขนาดกลางอีกแล้วนะครับ ผมพามาดูรถยอดนิยมของวัยรุ่นยุคนี้นะครับ เป็นเจ้า Honda Jazz RS คันนี้เลยนะครับ บอกไว้เลยครับว่าผมพามาดูเหมือนป้ายแดงอีกแล้วนะครับ RS คันสีบรอนซ์นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ใช่สีขาวข้างขวานะครับ บอกเลยว่าเจ้าคันนี้ครับวิ่งมาน้อยมากไม่ถึงแสนโลนะครับ ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียง 91,600 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยราคานี้นะครับ ป้ายหนึ่งอยู่ 700,000 กว่าบาทนะครับ แต่เราขายอยู่ 500,000 กว่าบาทนะครับลดไปเกือบ 200,000 นะครับ เอาเงินแสนเนี่ยไปลงทุนดีกว่านะครับ เชื่อผม คุ้มนะครับ ซื้อไปแล้วคุ้ม คุ้มกับการเป็นหนี้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพาไปดูว่าเจ้าคันนี้มีอะไรมาให้บ้างครับ ก็มาเริ่มมันตรงข้างหน้าเลยนะครับ บอกเลยว่าข้างหน้านะครับ มาเริ่มมันที่ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ แบบนี้เลยยังใสๆอยู่เลยนะครับ บอกเลยว่า ทรงนะครับ มีดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตโฉบนะครับ เหมาะกับยุค gen ใหม่แบบเราๆนะครับ แบบยุคดิจิตอลนะครับ แบบนี้ขับแล้วหล่อแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชายท่านผู้หญิงขับแล้วสวยนะครับคันนี้ มาดูกันต่อที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ ขีดของ Honda Jazz นะครับ แบบนี้เลยชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อย ในส่วนของล่างมีเป็นตรงขอบนะครับ ก็ชุบโครเมียมมาให้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย สวยๆนะครับ มาต่อที่สเกิร์ตนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เจ้า Honda RS คันนี้นะครับสเกิร์ตเขามีแต่งมาให้แล้วรอบคันนะครับ ต้องบอกว่าสวยๆแบบนี้ ซิ่งๆแบบนี้นะครับ ตรงสเกิร์ตนะครับ เป็นลาย Kevlar มาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดของแต่งรอบคันนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็มาต่อที่ตรงล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับ แบบนี้ของ Honda Jazz เลยนะครับ เดิมๆแท้ๆไม่มีเปลี่ยนไม่มี แค่ย้อมมานะครับ แบบนี้เลยเป็นระบบดิสเบรกนะครับสำหรับเบรกหน้ามาดูตรง ตะเข็บตุ้มล้อครับตะเข็บตุ้มล้อยังอยู่สภาพดีสภาพเดิมนะครับ ไม่ปิไม่อะไรเลยนะครับ ดูนะครับอยากให้ดูฝั่งนี้ด้วยครับ แบบนี้เลย ซื้อไปผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ เหมือนได้ป้ายแดงครับ เก็บเงินแสนไว้ไปลงทุนนะครับ เชื่อผม ครับนี่ครับด้านข้างนะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตชุดแต่งติดมาให้แล้ว เรียบร้อยนะครับ สีขนแมวแทบจะไม่มีเลยนะครับคันนี้ดูได้นะครับ ถ้าไม่เชื่ออีกต้องเข้ามาดูกับผมที่ร้านเพชรยนต์นะครับผม มาต่อกันที่กระจกนะครับ กระจกมองข้างครับ มีดีไซน์เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดมาให้พร้อมระบบไฟฟ้านะครับ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ Honda Jazz คันนี้นะครับ แถมคิ้วกันสาดมาให้แล้วแบบนี้สวยๆนะครับ ทั้ง 2ด้านนะครับ เป็นของ Honda Jazz เลยนะครับ ดูได้นะครับ เขียนไว้เลย Jazz นะครับ แบบนี้ ก็มาต่อกันที่ด้านหลังแล้วกันนะครับ ด้านหลังรถนะครับ มาอธิบายกันตรงกระโปรงกันนะครับ ก็เป็นกระโปรงมีฉีดชุบโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ มาที่ด้านบนนะครับ มีสเกิร์ต เขาเรียกสปอยเลอร์แต่งมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับ มาพร้อมกับตัวเสาหูฉลามนะครับ แบบนี้เลยน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็นสปอยเลอร์แต่งนะครับ เป็นลาย Kevlar มาแล้วเรียบร้อยนะครับ Kevlar ยังไม่ลอกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า สวยๆเนียนๆนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจ แล้วว่า Kevlar มันตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวผมเก็บให้ใหม่ได้ครับ แล้วก็ Honda Jazz คันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว2ตัวแบบนี้ครับ สวยๆแบบนี้เลย ยังสวยนะครับ มีกล้องมาให้นะครับ ดูนะครับ คันนี้มีกล้องมาให้แล้ว เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูแล้วกันนะครับ ในด้านเบาะหลังนะครับ มีถาดรองมาให้แล้วนะครับ ที่เก็บของนะครับ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับ สภาพใหม่ๆ ไฟ เบาะพับได้นะครับ ผมขออนุญาตไม่พับนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ นี่ครับ ก็นี่ครับ มีแฉลงมีอะไรพร้อมนะครับ แบบนี้ ยางอะไรก็มีนะครับ แบบนี้เลย ครับเดี๋ยวไปต่อที่ด้านในนะครับ มาที่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออธิบายเหมือนทุกคลิปนะครับ ว่าในรถแก๊สคันนี้นะครับคอนโซลด้านในเป็นสีดำนะครับ มีตัดสีเงินนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดกับ เขาเรียกเบาะผ้านะครับ แบบนี้เลยตัวผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่ง รถคันนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ามีลายผ้าแบบนี้นะครับ ก็ มีการดูแลรักษาก็ไม่ลำบากนะครับ ก็แค่เคาะปัดฝุ่นนี้ก็ได้แล้วนะครับ มันไม่ค่อยเก็บฝุ่นเยอะนะครับ เพราะว่าผ้ามันใหม่อยู่มาดูกันที่ตะเข็บน็อตประตูนะครับ ก็ยังเดิมๆแบบนี้เลยครับ เม็ดอาร์คเม็ดอะไร มีแผ่น แผ่นรองสครับเพจมาให้แล้วทั้ง4ด้านแบบนี้ สวยๆของ Honda Jazz เลยนะครับ ดูได้นะครับ รถไม่เคยตัดต่อตรงช่วงเกียร์ไม่เคยจมน้ำนะครับเนี่ยครับตรงคลัตช์ไม่มีสนิมเลยนะครับข้างใต้ไม่มีสนิมเลยไม่ใช่รถเขาเรียกว่าไม่ใช่รถจมน้ำเอามาขายนะครับ ทางเราไม่เอามาขาย มาดูที่เบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ามีเส้นไหมสีส้มแบบนี้ครับ เป็นตัดลายๆขีดๆนะครับสวยๆทางตัวเบาะก็ยังแน่นๆนะครับ ดูสภาพไม่มียุบเลยนะครับ เหมือนได้รถใหม่ครับ เก็บเงินแสนที่เหลือไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ เรามาต่อที่พวงมาลัย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start ตรงนี้ เป็นไงครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย ยังไม่เก่านะครับ มาต่อที่ด้านเครื่องเสียง บอกเลยว่าเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงจอ touch screen Data จาก Honda Jazz มาแล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับ Air Digital นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปว่าดูเลขไมล์นะครับว่า 90,000 โลจริงไหมผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เป็นไงครับเลขไมล์ เดิมๆนะครับ 91,600 กว่าโลเท่านั้นเองครับ หน้าจอเป็นแบบนี้เลย สวยๆแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับ ออโต้ได้หมด สบายๆนะครับ ก็มีแอร์แบ็กมาให้ไหมข้างหน้าเหมือนจะไม่มีอ๋อมีแอร์แบ็กมาให้ครับทั้งสองฝั่งคันนี้คนขับกับคนนั่ง สวยๆครับที่รองพื้นก็ยังไม่เก่านะครับ ดูได้ แบบนี้เลย สวยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรืออยากได้โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยพิเศษขับฟรี 90 วัน ขับไปก่อนไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ รีบโทรมาหาผมนะครับรีบโทรเข้ามาจอง ก่อนที่น้องจะออกไปนะครับ ก่อนจะจากกันในคลิปแต่ผมจะพาไปชมหน้ารถสักนิดนึงนะครับ ก่อนจากกันขออนุญาตไม่รีวิวตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าทางผมรับประกันและ confirm รถมันใหม่ เครื่องมันไม่มีเยิ้มแน่นอนครับ แห้งๆ อะไรก็ยังใหม่อยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้าครับ ครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย เสียงเครื่องก็ยังแน่นๆอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ อย่าลืม โทรเข้ามาผมนะครับเซลนะนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ